เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย HONDA PCX 160 นะครับผมปี 2021 นะ ตัวนี้เป็นตัว standard นะฮะ สีสวยๆเลยนะฮะ สีเดิมจากโรงงานเลยเป็นสีดำเทานะครับผม ชุดสีสวยๆเลย คอนโซลยังดำๆอยู่เลยนะฮะ คันนี้เดิมๆนะ รถบ้านพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะฮะ สภาพคือสวยๆเลยนะครับผม ไฟหน้า LED นะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆนะครับ ผมใช้งานได้ยาวๆเลยฮะ รถสวยๆนะครับ รถบ้านพร้อมใช้งานนะ เรา service ให้หมดแล้วนะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะฮะ เอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียว รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลยนะฮะ เครื่องข้างเดิมนะครับ ไม่มีดังควันไม่ไหลแน่นอนนะฮะ คันนี้ขับสนุกนะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันเลยดีกว่าครับ คันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่ที่ 22,000 โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย คันนี้ท่อเดิมๆเลยนะ เครื่องเงียบๆเลย คันนี้นะครับมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะ เปิดเสนอราคาขายไม่แพงนะครับ ขายอยู่ที่ 74,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผมมีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย